1 วันกับการทำงานเป็น Admin reception ร้านเล็บค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เคลียร์งานทุกอย่างเสร็จนะคะ ก็เลยไปรับ job ทำงานแอดมินบวก reception ให้กับร้านทำเล็บที่เราทำ marketing ให้อยู่นะคะ จะบอกว่าช่วงนี้อะไรที่ได้เงินเรารับหมดก่อนเริ่มทำงานขอเติมพลังด้วยกาแฟสักแก้วนะคะ
ค่ะ
ลงที่สถานีพร้อมพงษ์ทางออกที่ 5 แล้วเดินตรงไปเรื่อยๆ จนถึงสุขุมวิท 31 นะคะ ซึ่งร้านเนี่ยจะอยู่ในสุขุมวิท 31 นะคะ ก็จะใกล้ๆกับ M Quartier Emporium นะคะ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับ M Sphere ห้างใหม่เลยจากสถานีพร้อมพงษ์ประมาณ9:43
เราเริ่มเดิน
นะคะ มาดูกันว่าจะใช้เวลากี่นาที จะบอกว่าเราชอบเดินแถวๆพร้อมพงษ์มากนะคะคือไวฟ์เขาดีมากนะคะ
เพราะว่า
แล้วก็มีร้านอาหารมีคาเฟ่ระหว่างทางเนาะ พอเดินมาถึงซอย 31 นะคะ ก็เดินเข้าไปอีกประมาณ 100 เมตรนะคะ ร้านเล็บของเราเนี่ยก็จะอยู่ตรงขวามือนะคะ ก็เราเดินมาถึงร้านประมาณ9:50 ก็ใช้เวลาประมาณ 7-10 นาทีนะคะร้าน
สำหรับ
Merry Day Nail Care นะคะ เป็นร้านเล็บที่รักสิ่งแวดล้อม แล้วก็ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติส่วนใหญ่ที่มาใช้บริการ
ลูกค้า
90% ก็จะเป็นชาวต่างชาติ
และ
ที่เหลือก็จะเป็นชาวไทยนะคะมาถึงแล้วเราก็ทำการเปิดไฟ
พอ
เปิดเพลง แล้วก็เช็คคิวลูกค้านะคะ ซึ่งลูกค้าก็จะมาจากหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Instagram อีเมล หรือว่าโทร หรือจาก GoWabi แล้วก็ Walk in ด้วยนะคะ ซึ่งตัวเราก็จะมารับหน้าที่เป็นแอดมินแล้วก็พ่วงด้วย Reception ที่จะมีหน้าที่มารับคิวลูกค้าคุยกับลูกค้าจัดคิวลูกค้านะคะ รวมถึงเช็คเงินสต็อก
เช่น
แล้วก็ตามแต่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นงานที่หนักมากนะคะสำหรับตัวเรา เพราะว่าพี่ช่างทำเล็บค่อนข้างที่จะ
พี่
professional นะคะ แล้วก็ช่วยเราอย่างเต็มที่ในการ manage ลูกค้าคุยกับลูกค้านะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ เพราะว่าตอนเรามาทำวันแรกนะคะ ขอบอกว่าจัดคิวมั่วซั่วลูกค้าชนกัน แล้วก็คนนี้ก็จะทำคนนี้ก็จะทำคนนั้นก็มาสายนะคะทำให้เราเนี่ยเกิดความวิตกกังวลนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าหลังจากวันนั้นมันทำให้เราเนี่ยรับคิวได้ดีขึ้น run คิวได้ดีขึ้น จะบอกว่าประสบการณ์ในการทำงานนะคะ จะเป็นความผิดพลาดหรือความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมันจะ shape ให้เราสอนให้เราเป็นเราในวันนี้ จะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานผิดพลาดหรือว่าโดน feedback แย่ๆนะคะ ก็นำ feedback นั้นกลับมาปรับปรุงให้ดีขึ้นและอันนี้เราก็นั่งเมาส์มอยกับพี่ช่างอยู่นะคะ
และ
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นช่วงเวลาว่างเนาะที่ไม่มีลูกค้านะคะก็คือทั้งหมดของประสบการณ์การเป็นแอดมินแล้วก็
และนี่
reception ในร้านทำเล็บนะคะ จะบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆไหนที่มีเวลาว่างเราก็จะรับ
และถ้าช่วง
job มาเฝ้าร้านอีกแน่นอนสำหรับใครที่ทำงานแอดมินหรือ
ค่ะ
reception ร้านเล็บร้านนวดอยู่ก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ หรือแชร์ trick ในการทำงานกันได้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ bye.